Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You
เสื้อ A la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลินินแขนสั้นนะคะ ตัวนี้เราจะนำผ้าลินินไปตีเกล็ดขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย นี่นี่จะเป็นผ้าลินินออกเนื้อนุ่มนิดนึงเนื้อเขาจะมีน้ำหนักนะคะ มันก็จะตีเกล็ดค่อนข้างนิ่ง ทั้งตัวเลย ที่ลำตัวเขาจะเป็นเกล็ดวางแนวยาวนะคะ จนสุดชายเสื้อ พร้อมมีตัดต่อทริมคอตตอนนะคะ ทริมคอตตอนก็จะมีความโปร่ง ไม่มีซับด้านในนะคะ แต่ว่าเวลาใส่เขาก็จะแบบพลางๆสายตาอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวโป๊ที่บ่าก็มีตัดต่อทริมอีกเส้นหนึ่งนะคะ คอจะเป็นกุ้นวงกลมแล้วก็ใส่ทริมเข้าไป ทริมตัวนี้ก็จะมีแบบความแนบคอนิดนึง จะไม่ได้กว้างมากแล้วก็ไม่เล็กนะคะ ไม่อึดอัด ไม่ได้รัดคอจนเกินไป มาพร้อมทรงแขนสั้นใส่ง่ายๆนะคะ มีรูดยกไหล่นิดนึง แทรกทริมแล้วก็ชายแขนเขาจะค่อยๆสอบลงนะคะ ด้านหลังก็เป็นผ้าตีเกล็ด พอนำลินินไปตีเกล็ดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความยับของตัวผ้านะคะ มาทั้งหมดสามสี มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นเขียวแบบอมเทาหน่อยๆ หรูๆ แมทง่ายๆนะคะ ตัวนี้แมทออกงาน แมททำงานได้ หรือว่าแมทกับขาสามส่วนใส่ช่วงซัมเมอร์นะคะ ผ้าลินินก็ใส่ได้ คือยิ่งซักเขาจะยิ่งนุ่มนะคะ ใส่สบาย นี่สีชมพูก็สวย สีเขียวตัวนี้เขาก็ใส่ง่ายนะคะ เนี่ยจะเป็นเขียวโทนนี้เลย แบบเนียนๆหน่อย ไม่ได้เท่ แล้วก็จะไม่ได้ตุ่นมาก มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. Cause this is real I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside if you know how to make it shine. You know that.